แรงค่ะเป็นแรงประมาณเหมือนเป็นแรงบทที่แรงที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาใช่เพราะว่าตัวจำเรียงเขา
ครับ โอ้
อารมณ์ค่อนข้างที่จะซับซ้อนแต่ว่าซับซ้อนยังไงต้องดูในละครค่ะใช่
เออทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองแบบได้ในสิ่งที่อยากได้
ได้ ใช่
นะฮะโดยเฉพาะอยู่กับพี่แอมพีรวัตร
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่นกับพี่แอมพี่แอมไม่มาวันนี้เสียดาย
โอ้โห ตอนแรกเข้าบทกับพี่แอมครั้งแรกก็ตื่นเต้นค่ะเพราะเราก็ดูละครพี่แอมมาแล้วก็
ครับ ตั้งแต่เด็กๆเนาะ
<laughs> ตั้งแต่เด็กๆค่ะใช่
ครับ
ก็พี่แอมก็เป็นคนที่ส่งบทบาทได้ดีมากทำงานไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยค่ะ
happy
happy ดีค่ะเหมือนที่น้องเบนบอกคือหนูมีความสุขทุกครั้งที่มากอง
ครับความสุขเกิดจากใครครับ
ความสุขเกิดจาก
ในในกองนี้
ทุกคนไงคะ
อ๋อทุกคนเลยนะฮะ
ใช่
ซึ่งอู้พี่พี่ต่อซึ้งมากพี่ต่อน้ำตาจะไหลเลยเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะฮะพี่ต่อ
ไม่รู้ครับผม
ขอโทษนะโยนไวเออลูก happy มีความสุขเพราะว่า gen เดียวกันมาเยอะ